เบิ่งเด้อพี่น้องแมวสองแม่ลูก นี่เจ้าเสือมาแล้วพี่น้อง นี่เจ้าเสือมาแล้ว นี่ เจ้าเสือน้อยดีใจแม่มาพากันเล่นกัน เล่นกันแม่กับลูก ตั้งแต่เช้าตื่นมาเจอกันมึงแม่กับลูกมึงแล้วเขาสิเล่นกัน แต่มางวดนี้บ่ใครเข้าเล่นใกล้แม่ปานใดดอกเพราะว่าแม่อั่น เอาตั้งแต่ขาอั่นหยุมหน้าลูก บ่อยากให้ลูกกินนมเจ้าของอยากให้ลูกทิ้งนม ลูกน้อยก็วนวนอยากกินนมแม่ นั่งตาปอหลออยู่พี่น้อง นั่นนั่นเวลาเขาไปใกล้แม่เขา แม่เขาบ่อยากอันนั้นเขาเขามีท้องเท่าใดบุเป็นนั่นเห็นบ่เวลาเขาอั่นเขาบ่อยากให้ลูกกินนมเขา เขาสิเฮ็ดแบบนี้ล่ะ เป็นอ้วนๆสงสัยอั่นมีลูกแล้วพี่น้อง ท้องไข่ๆจั่งใดบุ มีลูก เขาเลยอยากให้ลูกทิ้งนม เจ้าเสือน้อยทิ้งนมก็สิเป็นหนุ่มมันเพิ่นพากันขวดอันนี้ก็สินั่นเบิดแล้ว พากันไปขูดอั่นโฟมจนโฟมมัน เป็นแบบนี้เบิ่งพี่น้องขูดคุเช้าคุแลงคุเช้าคุแลงจนโฟมมันสิเบิดแล้ว แม่กับลูก ไปหลายมื้อหัวแต่มา เบิ่งท้องไข่อยู่เพิ่นมีลูก เพิ่นเลยบ่อยากให้ลูกอั่นกวน พี่น้อง แมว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  แมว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  แมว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  แต่ก่อนนี่เล่นกับแม่ดีดีเดี๋ยวนี้ไปใกล้แม่บ่ได้ นั่นเห็นบ่ไปอยากเล่นกับแม่แต่ว่าแม่บ่เล่นนำ อยากเล่นอยากเล่นกับแม่แต่ว่าแม่บ่เล่นนำ อยากเล่นกับแม่ เจ้าเสือ มางวดนี้อ้วนท้องไข่ เพิ่นมีลูก เสือน้อยเขาเล่นในกะลัง เขาเข้าไปเล่นในกะลังพี่น้อง เขาไปนั่งเล่นในกะลัง ตาปลอพู้นเพิ่นหมอบ เข้าไปเล่นในกะลัง ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วไปเต้นในกะลัง เพิ่นอยากหยอกแม่เพิ่นแต่ว่าไปใกล้บ่ได้ แม่บ่ให้หยอกคือเก่าแล้วแต่ก่อนนี่หยอกกันดีดี เดี๋ยวนี้บ่ให้ลูกหยอกแล้วเพราะว่าเขามีท้อง เขาย้านลูกเขาไปอั่นกินนมเขา เข้าใกล้แม่บ่ได้แม่นั่นเอาแม่ให้เอา เพิ่นเล่น เล่นฟองน้ำมึงพี่น้อง มันเล่นฟองน้ำ อยากใกล้แม่อยู่แต่ว่าแม่ยังบ่ให้ใกล้ เล่นตามภาษาแมวน้อยกำลังเป็นหนุ่ม กำลังเป็นหนุ่มน้อย กำลังเป็นหนุ่มน้อย เจ้าเสือ นั่งตุ้มปุ๊กอยู่ เขามีลูกพี่น้องเจ้าเสือ เสือ เสือ เสือยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ตาหวานหน่อย พู้นเพิ่นโผล่ทางพู้นล่ะ เสือน้อย แมว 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 บ่อยู่เป็นสุขเด้อพี่น้อง ย่างสำรวจโน่นสำรวจนี่ บ่อยู่เป็นสุข ย่างสำรวจ แมว อืม แต่ก่อนนี่ใกล้แม่ได้ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยใกล้ปานใด อยากใกล้อยู่แต่ว่าแฮ่งนั่นนั่นเห็นบ่เขาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะลูกเขาเลยใกล้บ่ได้ อยากใกล้แม่อยู่แต่ว่าแม่แฮ่งบ่ให้ใกล้ เขาสิเฮ็ดแบบนี้ล่ะยามลูกไกล คือเขาอยากให้ลูกทิ้งนม เสียงนกกาเหว่าพี่น้อง นกกาเหว่าร้อง ป้าเดือนสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ไปแล้วเสือ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เสียงนกกาเหว่าร้อง เบิ่งท้องฟ้า มื้อนี้คือสิบ่มีฝนตกดอก ยามมื้อเช้าคือสิบ่มีฝนตกดอกฟ้าลายลาย คันฟ้าดำดำไคอยู่ฝนสิตก นี่ฟ้าลาย บรรยากาศยามมื้อเช้า อันนี้ต้นนั้นนั่นป้าเดือนเด้อพี่น้องมันงามงาม อันนี้ตอนกิ่งสิเอาไปปลูก มันงามคัก ใบไม้หล่นใส่เบิดเลย ใบไม้หล่นใส่ ใบไม้หล่นใส่ อีกจักหน่อยเขาก็ออกดอก เสียงนกกาเว้าฮ้อง ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส สวัสดีค่ะ